ดูภาพนี้นะครับ เนี่ย ก็เป็นสาวเขมร เขาก็อวดธงชาติของเขานะครับ เนี่ยเขาไปตัดเย็บมาใหม่นะครับ สังเกตดูนะครับ เนี่ย ข้างหลังนี่จะมีจับจีบด้วยนะครับ คือไปเย็บธงชาติแล้วก็ทำเป็นผ้าถุง แล้วก็มานุ่งอวดนะครับ เขารักชาติของเขามาก คือแบบนี้ไม่ว่ากันนะครับ ถูกแล้วนะครับ ธงชาติของคุณ คุณจะทำอะไรก็ได้ เรื่องของคุณ มันเป็นธงชาติบ้านคุณนะครับ แต่สำหรับผม ธงชาติบ้านผมนะครับ ผมไม่เอาทำแบบนี้นะครับ คือเห็นนักกีฬาไหม เวลาเขาวิ่งชนะ เขาก็จะเอาคลุมตัว อย่างนั้นนะได้ครับ คลุมตัวแล้วก็ห่ม แบบนั้นไม่เป็นไรครับ แต่แบบนี้ มันรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นธงชาติของคุณ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ แต่ของผมเนี่ย ธงชาติผม ผมไม่ทำอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครเอาธงชาติมาตัดเป็นผ้าถุงนุ่งหรอกครับ มีเขมรชาติเดียวนี่แหละครับ <laughs> มีประเทศนี้ประเทศเดียวนะครับ ที่เขาทำอย่างนี้ ที่อื่นไม่มีครับ การที่เราจะรักชาติรักประเทศ มันไม่ผิดหรอกครับเขมร แต่สิ่งที่เขมรทำนะครับเนี่ย ก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าสมควรไม่สมควร กาลเทศะ แต่มันก็เป็นบ้านของคุณนะ ผมก็ไม่อยากพูดหรอกนะ แล้วแต่จะทำนะครับ สำหรับประเทศไทย ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทัวร์ลงยับแน่นอนนะครับ เนี่ย เอาธงชาติมาทำเป็นผ้าถุงนุ่งเนี่ย แต่สำหรับเขมรก็แล้วแต่นะครับ บ้านใครบ้านมันนะเขมร แล้วแต่จะทำ